ครับผมครับ สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตอต้อมรถไถนะครับผม เอาพี่น้อง หลังจากเบิ่งแต่รถเกี่ยวหลายนะครับผม พามาเบิ่งไอ้หนุ่ม 50 แรงนะครับผม นี่ พลัง 50 นะครับผม มานำกันสามคันครับพี่น้อง สองคันอยู่พุ้นนะครับ เอาทีละคันก่อนพี่น้อง จักสิถ่ายคันใดนะครับผม เพิ่นรับจ๊อบตีป่าหน้าฝนนะครับพี่น้อง พอได้ค่าบักสองซาวนะครับ โอ้ ตัวนี้เป็นรถก๊อบแก๊บ รถไถซิ่งนะครับผม ม้างคันแทนะครับ ม้างป่าแหน่เล็กน้อยนะครับผม หลังจากช่วงนี้เบิ่งแต่รถเกี่ยวนะครับผม มาเบิ่งเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เบิ่งรถไถนำแหน่นะครับผม นานๆ สิมีงานรถไถนะครับผม ช่วงนี้ผมก็จอดยาวๆ ไปนะครับผม เป็นคันแทดินทรายนะครับพี่น้อง เพิ่นว่าสิเอาต้นไม้ลงให้เบิ่งอยู่นะครับผม จั่งไปลุ้น เอ้า คันแทก็ใหญ่ส่ำกันกับรถพี่น้องเอ้ย อยากฮ้อนแหน่จักหน่อยนะครับผม หน้างานรับจ๊อบหน้าฝนนะครับผม เอาแม่นไร่กว่าอยู่บ่ครับ หน้างานเพิ่นก็สิประมาณไร่กว่า ไร่ปลายๆ อยู่แหละครับผม รับจบอยู่ที่สี่ใบเทาครับ ห้าใบแดงนะครับผม มาสามคันก็ถืกผู้ละ 1,500 อยู่พี่น้อง พอได้แก้อยู่นะครับผม มีแต่คันแฮงๆ ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ คันนี้สงสัยสิหนักตู้ลำโพงครับ กับแต่ลมนะครับผม เอ้า ดินทรายนะครับ แบบนี้จะขวดลงเร็วนะครับผม โอ้ ข้างหน้านี่คันเปิดขึ้นนี่ว่าแม่นไฟหมอลำเด้พี่น้องเอ้ย เจ้าของรถขับเองนะครับผม อายุอานามก็ 5-6 ปีนะครับผม รถเสี่ยก๊อบเพิ่นนะครับ ยังเงากว่ารถผมอยู่พี่น้อง รถ 6 ปีนะครับผม 5 ปีหรือ 6 ปีพี่น้อง ยินว่ายังอยู่งวดหนึ่งนะครับผม โอ้ แฮงดีของเพิ่นนะครับผม เทอร์โบนะครับคันนี้ พลัง 5018 เทอร์โบนะครับ โอ้ แฮงเหลือๆ ครับ ผิดแต่จะขวดลงเร็วจักหน่อยนะครับ เป็นดินทรายนะครับพี่น้อง โอ้ ทางพุ้นเพิ่นเฮ็ดอิหยังกันอยู่พี่น้อง สองคันอยู่ครับ โอ้ ล่ะครับ สิแล้วแล้วครับผม เหลือเก็บต้นไม้บ่หลายต้นนะครับพี่น้อง พอได้ชาร์จแบตครับเพิ่นว่า โอ้ แรงดีนะครับ แรงดี หยุมลงคราวเดียวนะครับ คันแท้คันใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อยู่ฮ่มกันครับ โอ้ เกียร์สองแล้วครับพี่น้อง บาดนี้ เสียงกำลังดีนะครับ ดังนิ่มๆ นวลๆ นะครับผม คัน พลัง 150 แรงม้านะครับผม มากับทีมงานเพิ่นแหละพี่น้อง น้อยหลายเพิ่นก็ไปนำกันคือเก่านะครับ แต่ว่าบ่มีผู้ใดเอาหางสามหางสี่มาจักคนนะครับผม ได้หางหกมาซุคนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปชมเพิ่นล้มต้นไม้อยู่พี่น้อง โอ้ ควบกันแท้มาแล้วครับผม โอ้ เฮ็ดโหดแท้อาจารย์ก๊อฟ จักสิเบิ่งคันใดพี่น้อง คันใดโหดก็เบิ่งคันนั่นแหละครับ <laughs> โอ้ รถไถซิ่งเมืองเขมราฐนะครับผม โอ้ โอ้โห โคตรแท้ละ อ้าว แฮงดีนะครับผม คันนี้ มีแต่ล้อขวดอย่างเดียวครับผม รถ 5-6 ปีนะครับ สภาพเป็นไงพี่น้อง เจ้าของเพิ่นรักษาดีบ่ครับ คาดแวกเหลื่อมภาพภาพอยู่พี่น้องเอ้ย คราวเดียวครับ คันแทคันใหญ่ๆ นะครับผม แฮงดีของเพิ่นอยู่ครับ ผิดแต่ดินทราย ผิดแต่อยากควนลงเร็วแหน่จักหน่อยนะครับผม ก็คือเห็นเจ้าของพี่น้อง แต่ก่อนก็ขับ L47 นะครับผม ก็แบบนี้แหละพี่น้อง แค่แล่นแค่แล่นอยู่จังซี่แหละครับ ก่อนสิได้มาซื้อ M85 นะครับผม <laughs> เข้าใจความรู้สึกคนขับเลยนะครับผม เพิ่นจะปลูกมันนะครับผม อาจจะเป็นปลูกมันเดือน 11 บ่ครับพี่น้อง มันก็สิเป็นดอนแบบจังซั่นนะครับผม เป็นดอนบ่ฮกดอกครับพี่น้อง นะ คราวเดียวสิแล้วแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาไปชมยามเพิ่นล้มต้นไม้นะครับ หนึ่งในสามนี่บ่ฮู้ว่าคันใดสิล้มต้นไม้นะครับ เพิ่นว่ายังอยู่สามสี่ห้าต้นอยู่นะครับผม น่าจะเป็นเจ้าแดงคอนเทนต์นะครับผม โอ้ เอาจริงบ่จาน โอ้ หอนเบาๆ นะครับ หอนกำลังดีนะครับผม บ่มีเวียกพี่น้อง ข้าวก็บ่ทันได้ไปเกี่ยวนะครับผม เอารถไปจอดไว้คันหนึ่งนะครับ ข้าวบ่ทันได้สุกพี่น้อง โอ้ เฮ็ดดี โอ้ สงสัยเจ้าแดงคอนเทนต์สิเมี้ยนต้นไม้แล้วครับพี่น้อง โอ้ โห มาแล้วครับ เดี๋ยวสิพาไปชมพี่น้องเอ้ย ไปลุ้นไปชมนำกันนะครับ เอา คลิปนี้ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิพาไปชมเจ้าแดงคอนเทนต์นะครับผม พลัง 150 แรงม้านะครับผม ไปพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งเจ้าแดงคอนเทนต์ก่อนนะครับผม คลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม อาจจะหลายคลิปหลาย EP นะครับผมพี่น้อง ดนๆ จั่งได้ถ่ายรถไถนะครับ อ่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่ก็แล้วกันนะครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ